สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิมาเลือกข้าวครับข้าวสารข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวแต่ว่าสิเอาสิหุงกินครับเลือกเอาพวกเศษดำๆนี่ออกสิหุงกินครับบ่ได้นึ่งพี่น้องหุงเลือกเอาเม็ดดำๆนี่ครับออกข้าวเพิ่นให้มาครับข้าวเพิ่นให้มากินบ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องครับเลือกอันนี้เลือกเสร็จแล้วครับสิเอาไปหุงครับบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวไปติดไฟก่อนดังไฟก่อนครับ ยุงกัดพี่น้อง บัดนี้สิเอาข้าวไปล้างน้ำครับพี่น้อง อันนี้คือใส่ในแห อันนี้ล้างแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอามานึ่งเลยครับ นึ่งใส่ บ่ได้ใส่น้ำ ใส่แค่น้ำล้างเหลือนิดหนึ่ง ครับ สิรอให้มันสุกบัดนี้พี่น้อง โอ้ ยุงหลายพี่น้อง ยุงกัด เอาตองกล้วยมาปก ควบคุมอุณหภูมิมัน ยุงกัดพี่น้อง นะครับ ใส่ในหวดแล้ว สิเป็นลักษณะนี้ครับ ปกแล้วบัดนี้รอให้มันสุกครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้อง เพราะว่าหม่องถางไว้นี่มันแฉะครับ มันดายหญ้าบ่ได้แล้ว ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ ฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว ฝนน่าสิตกอีกครับ กับข้าวครับ คั่วไส้กรอก ใส่กับหน่อไม้ ใส่บักถั่ว ผมเฮ็ดไว้แต่เมื่อวาน ใส่ตู้ไว้ แช่เย็นไว้พี่น้อง ครับ สิมาอุ่นกินครับพี่น้อง บัดนี้ก็รอให้ข้าวสุกพี่น้อง ยุงกัด มันอยู่ในสวนครับ อันนี้ผักอยู่ในสวน ยุงมันสิหลายพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้นี่ก่อนเด้อ ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำแหน่เด้อครับ เดี๋ยวโตนผู้เฒ่านะครับ คนบ่มีอาชีพพี่น้องเอ้ย อายุหลายแล้วบ่มีผู้ใดจ้าง ขอบคุณหลายๆ ครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ